สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับพบกับช่องพ่อใหญ่ธรรม JO2 official ครับ ในนามพ่อใหญ่บ้านผู้บริหารรถแห่แหกหมานมิวสิกออนทัวร์ครับพี่น้องได้รับแจ้งจากพ่อแม่พี่น้องเขาว่า สถานีสูบน้ำด้วยพลังงานไฟฟ้าครับมีปัญหาก็เลยต้องได้มาเบิ่งครับเพื่อ ตรวจสอบความถูกต้องให้กับพ่อแม่พี่น้องเขาครับเบิ่งครับ สถานีสูบน้ำ ทำงาน ส่งน้ำเข้าสู่พื้นที่การเกษตรครับของพ่อแม่พี่น้อง หมู่ 5หมู่ 2หมู่ 12หมู่ 8ตำบลหนองไผ่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับ ได้รับ แจ้งเรื่องสถานีสูบน้ำครับว่าเกิดไฟ spark นะครับ เกิดไฟ spark อยู่หม่องฟิวส์ครับ หม่องฟิวส์ไฟนั่นแหละ เริ่มค่ำแล้วบ่เห็นหุ่งแล้ว ครับ อันนี้เป็นดำๆอยู่หั่นครับ เอาละก็เลยต้อง ได้มาเบิ่งมาตรวจสอบเพื่อรายงานผู้บังคับบัญชา เพื่อรายงานคณะผู้บริหารผู้ที่เพิ่นหน่วยงานเพิ่นรับผิดชอบนะครับเนาะในหมู่บ้านเขาก็เป็นคนประสานงานให้ นะครับ สำหรับเรื่องต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านก็ต้องประสานงานกันครับแต่ว่า มื้อนี้ เจ้าของสถานี บ่อยู่ครับกุญแจเข้าบ่ได้ครับว่าสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปเบิ่ง สถานีสูบน้ำนะครับก็เข้าไปบ่ได้นะครับแต่ว่า หม้อไฟตรงนี้นะครับ แรกเริ่มเดิมที่เป็น เครื่องสูบน้ำด้วยพลังงานน้ำมันครับก็ได้รับสนับสนุนงบประมาณจากอบต.เฮาเป็นพลังงานไฟฟ้า นะครับบริการส่งน้ำเข้าสู่พื้นที่การเกษตรให้กับพ่อแม่พี่น้องเฮาครับ นี่ ก็น้ำสามารถบริการพ่อแม่พี่น้องได้อย่างเพียงพอครับ น้ำหลายอยู่นะครับสูบน้ำบริการพ่อแม่พี่น้อง ทุกวันครับช่วงนี้ทุกวันเพราะว่าฝนทิ้มช่วงครับพี่น้อง นะครับ คลิปนี้ก็ที่ได้รายงาน คณะผู้บริหารผู้บังคับบัญชาต่อไปครับเกี่ยวกับเรื่องของระบบฟืนระบบไฟ ที่มันมีปัญหาครับ อยู่ตรงฟิวไฟ มันรวมอยู่จุดหนึ่งมองหันนะครับ ตรงนั้นเวลาเครื่องครับเวลาเครื่องทำงาน เขาเอื้นว่า เวลารันทำงานเนาะก่อนสตาร์ทนะครับเริ่มต้นสตาร์ทนี่ เครื่องมันได้ใส่ไฟเข้ามาในระบบหลายนะครับมองนั้นมันจะรวม เราก็มีการ ดูด หรือว่าดูดหรือดึงไฟนะครับมาใส่เข้าระบบมันหลาย นะครับทำให้ spark เนื่องจากน็อตหลวมละนะครับ spark เป็นแสงไฟแตกกระจายพากหมดละ แดงแก้วายหมดละยามเมื่อคืนนี่เห็นได้ชัดเลยแหละ ถ้าเปิดระบบยามเมื่อคืนตะเวนตกดินเนี่ยแตกพากถ้ายามเมื่อเว้น ก็บ่เป็นหยังครับ ถ้ารันระบบไปแล้วนะครับ ประมาณ 5 นาที แสงไฟตรงนั้นก็จะหายไป เพราะว่าระบบไฟมันเข้าระบบคงที่แล้วเนาะนะครับ ตอนเริ่มสตาร์ทนี่ มันจะใช้ไฟหลายจักหน่อยนะครับ ก็เลยมาตรวจสอบเบิ่งนะครับ เพื่อรายงานผล แล้วก็แจ้งให้หน่วยงานที่เพิ่นรับผิดชอบได้มาเบิ่งมาแยงครับ มาซ่อมแซม หรือว่ามาแก้ไข ส่วนพวกผมนี่คงจะทำบ่ได้ครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของระบบไฟฟ้าแรงสูงนะครับ ทางหมู่บ้านบ่สามารถเข้าไปปฏิบัติการได้ ต้องให้อาศัยผู้ที่เพิ่นมีหน้าที่มีอำนาจความเชี่ยวชาญนะครับ มาทำการทำงานเพื่อให้บ่ได้เกิดปัญหาอันตราย บ่ได้เกิดอันตรายทางร่างกาย แล้วก็บ่ได้เกิดอันตรายกับพ่อแม่พี่น้องเฮา แล้วก็บ่ได้เสียเวลานำอีกกับพ่อแม่พี่น้องที่สูบน้ำเข้าสู่พื้นที่การเกษตรนะครับ ท้ายคลิปนี้ครับ มื้อนี้เอาภาพบรรยากาศตอนค่ำๆ เพื่อมาเบิ่งแยงระบบในหมู่บ้านครับ เพื่อประสานงานให้กับหน่วยงานที่เพิ่นรับผิดชอบ ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบนำกันครับ ครับ ท้ายคลิปนี้ครับ ก่อนที่สิลาไปก็ให้พ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปครับ โชคดีมีชัย สุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ครับ โชคดีมีชัย พ่อใหญ่ธรรมพาเว้าได้คือเก่าครับพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ